สวัสดีครับนนท์ศิลา Channel นะครับ สวัสดีจ้า จ้า พี่ดาวจะพาไปเที่ยวแล้วเหรอจ้า จ้า พี่ดาวจะพาไปเที่ยวพี่ดาวจะพาไปเที่ยว อ่ะ เปิดประตูให้ก่อน อ่ะพี่ดาวจะพาหนูไปเที่ยวแล้วไปลุยเลยลูกมาเร็ว ออกมาเร็ว มาเดินออกมา พี่ดาวมัดอะไรอยู่ เดี๋ยวรอพี่ เลี้ยงเขามัดอุปกรณ์เขาอยู่นะครับ เขาจะพาไปเที่ยวนะครับไปกินหญ้าข้างนอกนะครับอากาศดีครับ ปลอดโปร่งแล้วครับ ไปได้นะครับ เร็ว ไป มาแล้วครับ ฝูงเล็กๆของนนท์ศิลานะครับ อะไรนะฮะตัวเล็กตัวน้อยปัญหาเสียงนนทิ้งจ๋าไปลูกไป พ่อไปตามไปนะ กลับบ้านให้ตรงเวลานะคะโอเคนะคะมา หาพ่อกัน หาพ่อกันหาพ่อกันน่ะไม่ฟังนะครับไปแล้วครับ จะไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวสีจะหาย <laughs> สีจะหายตัวน้อย <laughs> บุญทิ้ง หนูโตกว่าพี่ได้ไงอ่ะ ดูดิ <laughs> โอ้ แหมทำตัวน่ารักครับ นี่คือพี่บุญทิ้งทั้งหมดนะฮะสี่ตัวเนี่ย บุญทิ้งเป็นน้องเล็กนะครับแต่สูงกว่าเขาโตเขาหมดเลย อ่ะลูกไป ไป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 ลูกไป ไปกินเถอะลูกไป ไปกินนะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานะ โอเคนะคะไปไปอนุญาตพ่ออนุญาตไปเลย ไปสิลูกตามพี่ดาวไป ไปสิ ยังไม่ไปครับไปสิลูกไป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  มา เอาทิ้งมา มาเร็ว ไปแล้วครับมึงเดินตามครับต้องไปส่งก่อนแล้วครับ เขาจะไม่ยอมตาม ไปไป มาลูกมา ไปสิ เดี๋ยวดูไม่ทันเขานะ ไม่อยากไปหรือไงไม่รู้ครับ เดี๋ยวพ่อไปส่งก่อนแล้วกันเนาะ ไปลูกไปเดิน
วิ่งเร็วๆเลยเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน
ไม่กล้าเดินนะครับไม่กล้าเดิน กล้ากลัวไปไปพ่อไปส่งพ่อไปส่งไปไป แล้วต้องให้ไปส่งกันด้วยไงไปเถอะ ไป
เด็กไปโรงเรียนเลย
วันนี้เห็นพ่อทำงองแงนะครับเมื่อวานมากับพี่ดาวพี่ดาวบอกไม่เห็นตัวเลยครับออกหน้าตลอดเลย ไปสิ ไปเข้าฝูงเลยมาเร็วเข้า เร็ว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 มา ไปลุยเลยทีนี้ ไปเร็ว <laughs> ไปเลยไปลูกไป ไปแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ ไปโน่นแล้วครับพี่ จะต้องให้ไปส่งลงไปในไร่เลยเหรอ เอามาพ่อไปส่งมาอ่ะไป ไปแล้วนะครับปล่อยแล้วนะครับ ไปลูกไปพ่ออนุญาตไปลูกไป ไปกินนะ ไปตามพี่ๆเข้าไป <laughs> พยายามไป <laughs> ฮะพี่เลี้ยงไปนู่นแล้วก็ตามนะไปลูกไปลุยเลยลุยเลย โอเคจ้ะเดี๋ยวเจอกันตอนกลับคอกนะ ไป อีกรอบนะครับรอบบ่าย จ้า ไปเถอะลูกไปไปจ้าจ้า ไปนะค่อยๆเดินไป พี่เขาไปโน่นแล้วนะครับ พี่เขาไปโน่นแล้ว <laughs> พี่ดาวจะต้องอุ้มนะครับเดินไม่ไหวแล้ว พ่อไม่ไปส่งนะ พ่อไม่ไปส่งได้ไหม หรือพ่อต้องไปส่ง พ่อต้องไปส่งเหรอ เขาไม่กินนมแล้วเขากินหญ้าแล้ว เมื่อเช้าก็ไปส่งกันมาทีแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องมาส่งอีกครับ ไปลูกไปพ่ออนุญาต <coughs> เดี๋ยวเย็นเราเจอกันไง มีดมาคกมาแล้วครับจากอยุธยาก็เข้ามาขายที่นี่นะครับ <laughs> พ่อส่งตรงนี้นะ ไม่ฟังแล้วครับจะให้พ่อไปส่งถึงที่ <laughs> คุณทิ้งจะซื้อมีดเหรอลูก <laughs> คุณทิ้งไม่ต้องใช้มีด <laughs> ก็หลังท้ายแล้วครับแต่พอเข้าฝูงไปแล้วบุญทิ้งก็จะออกหน้าก็เลยนะฮะไปโรงเรียนแล้วลูกไม่ยอมไปนะครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับส่งลูกไปโรงเรียนแล้วลูกไม่ยอมไปพี่ขนุนเป็นอย่างนั้นจริงครับ เนี่ยฮะบุญทิ้งก็เป็นนะครับ สรุปแล้วพ่อต้องเดินมาส่งฮะเนี่ยฝูงอยู่นี่ นะครับ บ้านอยู่ทางนู้นนะครับ <laughs> ต้องเดินมาส่งนะครับ ไม่งั้นไม่ยอมเอาพ่อส่งตรงนี้นะ พ่อกลับแล้วนะ เหมือนมาเข้าโรงเรียนนะครับโรงเรียนชีวิตของน้องๆ <laughs> ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับ <laughs> เนี่ยพี่สาว ลูกแม่บุญรอดนะครับ อันนี้บุญทิ้งนะครับนะพ่อส่งแค่นี้นะกินนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนกลับคอกนะคะพ่อจะขึ้นไปทำงานแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันตอนกลางวัน โอเคนะครับ